สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Who is He? Let Me Out รู้ว่าเขาเป็นใครปล่อยฉันออกไปนะครับผม เกมนี้เป็นเกมอินโดนีเซียนะครับผมที่เห็นคอนเซปต์แล้วน่าสนใจนะครับก็พูดถึงเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโอวินนะครับเขาอาศัยอยู่กับน้องสาว คุณแม่ แล้วก็แมงมุมสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวนะครับผมแต่ปัญหาคือว่าเขาก็อยู่กันปกติดีจนกระทั่งวันหนึ่งแม่หายตัวไป เหลือเพียงแค่เขาน้องสาวแล้วก็แมงมุมนะครับแล้วเรื่องราวแปลกๆก็เริ่มต้นขึ้นนะครับผมลักษณะนั้นเกมเป็นยังไงก็เข้าไปลองดูกันข้างในนะครับ New Game โอเคนะครับ ก็แสดงว่าเกมเปิดมาที่จุดนี้นะครับ นึกว่าจะเปิดแรกในบ้านนะครับ แล้วก็ตามหาคุณแม่นะครับ เราคือเด็กชายคนหนึ่งครับ คือเอลวินคนนี้ที่นอนกลางดินกินกลางทรายนะครับ ผมว่าน่าจะฝันครับ เพราะตามจริงนะครับ ไม่น่าจะมาอยู่กลางป่ากลางเขาไปได้นะครับบวกกับดวงไฟสักอย่างสีฟ้านะครับ ตรงโน้น
Hey!
เฮ้ย
Anybody here?
มีใครอยู่ที่นี่ไหม ฮิฮิฮิ ฮิฮิฮิ
Do you feel alone here?
นี่เธอรู้สึกเหงาไหมเจน
Hey, Jane. Is that you?
นั่นเธอเหรอ
Oh my god.
โอ้พระเจ้า
I just remember you right now.
ฉันจำเธอได้แล้ว
Come on. Follow me.
มาสิตามฉันมา
I'll show you something.
ฉันมีอะไรให้เธอดูนะ <laughs> จริงจังทำไม dialogue มันฟังดูเหมือนไม่ใช่เกมเด็กเลยวะ หรือจินตนาการผมมันฟุ้งซ่านเกินไป ไม่นะเจน อย่าพาผมไปหลังหินนะ <laughs> ผมกลัวเจน เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ ให้เกมมันนำเสนอนะครับ ให้เกมมันเสิร์ฟนะครับ สิ่งที่ควรรู้นะครับ ข้างบนมีแสงบางอย่างอยู่ครับ สิ่งที่ผมรู้มาหนึ่งอย่างคือเกมนี้ครับจะเป็นเกม puzzle นะครับที่จะให้เราเล่นนะครับผมกับแมงมุมที่เราเลี้ยงไว้นะครับในการแก้ปริศนา ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะ ทำให้คนกลัวแมงมุม trigger หรือเปล่า นี่มันสมุดนี่นะ โอ้ ผีอินโด เขาเรียกว่านี่มันไททันจู่โจมแห่งอินโด <laughs> จริงจังจะมาฆ่าไททันช่วงหลังดู Attack on Titan แบบหนักหน่วงมากครับ แล้วคือไงต่อนะ กด Space Bar skip ได้ อย่าพึ่งดีกว่าครับ ไททันอินโดนะครับ โอ้มีเหรียญด้วยนะครับแสดงว่าเป็นเด็กเรียนดีมีไฟแช็กซิปโป้อยู่บนหัวเตียงอาจจะไม่ดีขนาดนั้น <laughs> โอเค โอ้ ทำมาน่ากลัวใช้ได้นะครับ
That?
เมื่อกี้มันอะไรน่ะเที่ยงคืนเกือบครึ่งนะครับ เห็นแล้วนึกถึงจาทิงจาเลยอะ <laughs> หลักๆขอไปดูเหรียญที่หัวเตียงก่อนกด F เพื่ออ่านข่าว3ข่าวนะครับแต่เนื้อหาจริงๆอยู่แค่ข่าวตรงกลางนะครับอ่านให้ครบนะครับข้างบนเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอินโดนีเซียออกจาก UN นะครับซึ่งพูดถึงปี 1965 นะครับข่าวด้านล่างเป็นเรื่องของรถคันแรกนะครับที่ประตูข้างแล้วก็ประตูหลังก็ธรรมดานะครับส่วนต่อไปนะครับเนื้อหาจริงๆคือข่าวตรงกลางนะครับเป็นชาวบ้าน4คนนะครับผมของมาตาคุจิงนะครับที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับผมว่ากันไปตามนั้นนะครับก็รู้แค่นี้พอชาวบ้านหายไป ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านที่เราอยู่แล้วมั้งนะ กด F เพื่ออ่านมีกุญแจเพื่อเก็บนะครับกุญแจสีทอง จัดไปหลักๆเอากุญแจเปิดห้องใช่ไหมเอ่ยกด F กดล็อกแก้ปุ๊บตัวดันออกไป โอเค ต้องไปหาห้องทางซ้ายก่อนมั้งครับ อุ้ยประตูปิดด้วย สวัสดีครับ สวัสดีจ้า มีใครอยู่ไหม ห้องใคร โอ้ ห้องยาวดีจังเลยนะครับ ก็ถือว่า creepy ดีนะครับ ตรงนี้มี เคียวเกี่ยวข้าวนะครับผม และในเก๊ะก็มีไฟแช็กซิปโป้นะครับของเราอยู่หนึ่งอันนะครับ เป็นเด็กที่ถือซิปโป้เหรอครับ <laughs> คงจะไม่ได้แบบเอาไปทำอะไรไม่ดีนะครับ
Why are we crying?
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
I can't play.
ฉันเล่นไม่ได้
Ah, okay.
อ่ะโอเค
Let me play for you.
เดี๋ยวฉันเล่นให้ เธอเองนะ
I still remember the tune.
ฉันยังจำได้อยู่ว่าเล่นยังไง เสียงร้องไห้เลยกันเนี่ย <laughs> มันไม่ได้ร้องไห้แบบเสียใจร้องไห้แบบ <laughs> ในเก๊ะไม่มีในกล่องไม่มีอะไร อ๋อ อันนี้กด F 5 5 6 2 3 Q W T
Wow!
ว้าว
It's just adorable.
มันช่างน่ารักจังเลย ทำไมผีตรงนี้มันทำเสียงแปลกๆวะ ไปต่อนะครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ สรุปคือผีนะครับผมมาเล่นกับเรา และผีก็เปิดประตูให้ หน้างัดประตูไป ฉันละงงกับเสียงผีจริงๆ เล้าลานจัดๆสวัสดีครับ ใครในรูปเอ่ย น่าจะเป็นผู้ชายฝรั่งกับผู้หญิงเอเชียนะครับ น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วเป็นเด็กลูกครึ่งเหรอ ผมว่าน่าจะลูกครึ่งนะครับ น่าจะเป็นแม่เรา น่าจะเป็นพ่อเรานะครับ ถึงว่าพูดภาษาอังกฤษคล่องเชีย เอ๊ะ
What happened?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ เดินไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวเจอผีก็รู้เรื่องเอง ไอ้ตรงนี้เหมือนจะกดได้ รูปภาพของน่าจะเป็นคุณพ่อนะครับ รับราชการมั้งดูทรงแบบนี้ คุณแม่กับน้องสาวแล้วก็เรานะครับผม แล้วก็มีเก็บได้นะครับ เลข6นะครับ อันนี้อยู่ในเขาเรียกว่าชามเทน้ำชา เศษกระดาษเลข6ครับ โอเค ต้องดูว่าอะไรกดได้บ้าง โทรศัพท์ที่สามารถที่จะ อ๋อ เก็บเบอร์ได้32นะครับ ต้องหาให้ครบมั้งน่าจะมีกระดาษ3ส่วนนะครับ เพื่อเอาไปใส่สักอย่างหนึ่งแล้วมั้งครับ น่าจะเป็นห้องยาวๆนะครับ โอเค บันทึกของฉัน อ๋อ ต้องกดลากหน้าแบบนี้เหรอวิฟังก์ชันลากหน้าน่ารักดีว่ะ แค่เป็นบันทึกของคุณแม่เรามั้งครับ ที่พูดถึงกำแพงเมืองแหละครับผมเมื่อได้สร้างนะครับ ก็ทำให้เปิดประสบการณ์ใหม่นะครับ เป็นเรื่องราวการพานพบนะครับของแม่เราแล้วก็พ่อเรานะครับ แล้วก็ให้กำเนิดนะครับ เด็กน้อยคนหนึ่งที่ชื่อว่าออวินจาตี้นูโกรโฮนะครับ ที่น่าจะเป็นลูกครึ่งหน้าตาคล้ายพ่อนะครับ ลักษณะนั้นนะครับปึ๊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 บขาดเอกสารได้หนึ่งอันมั้งครับ หาดูเอาขึ้นนี่ได้เหรอ ขึ้นไปเจอด้วยตู้ไฟ เปิดตู้ไฟคนจะ puzzle มั้งครับ ต้องเปิดให้ถูกอันนะครับ
Wow, you found the electricity bug.
ว้าว เธอเจอตู้ไฟแล้ว ล่ะ
By the way, I'm the one who shut the electricity down.
แต่ฉันแหละคือคนที่ทำการตัดไฟลง เอง
If you wanna play with me, call me with Whistle.
ถ้าอยากเล่นกับฉัน เรียกฉันว่าวิสเซลนี่คือมั่ว puzzle ไฟจนถูกเหรอ ผีอยากเล่นกับเรานะครับนะเป็นเรื่องดีนะครับ งั้นต่อไปยังขาดอะไรอีกอะครับ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนี่นา เหลือรหัสอะไรยังปลดล็อกไม่เสร็จนะ Whistle อ๋อหมายถึงไอ้นี่เหรอ อ๋อไม่ได้เรียกว่า whistle แต่หมายถึงให้ผิวปากเรียกผี อ๋อ อยู่ไหม ฮิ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 
Jane?
เจน
Yeah?
แย่
Something weird just happened,
เหมือนมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นใช่ไหม
isn't it? I think so.
คิดว่างั้นนะ
By the way,
ไงก็แล้วแต่
I saw someone lock the door.
ฉันเห็นเหมือนจะมีบางคนล็อกประตู นะ
Who is it?
งั้นใครอ่ะ
I don't know.
ไม่รู้สิ เสียงมันไปรอบเลยครับ
Do you wanna play something?
อยากจะเล่นอะไรกันไหม
Oh, not now, Jane.
อ๋อ อย่าพึ่งเจน
I thought you wanna play with me.
ฉันก็อยากเล่นกับเธออีกสักนิดนึง เข้าวัด อ่านธรรมะธรรมโม สงบจิตสงบใจบ้างนะเจน <laughs> อย่าชักจูงเอาวินน้อยของฉันเข้าสู่หนทางสายมืด ไม่เอาไม่ดี ไม่เอาไม่ดี หยุดหยุดหยุดนะเจน อย่านะเจน <laughs> ฉันไม่กลัวผีนะเจอผีมาในทรงนี้ฉันกลัว เขาจะพาน้องเออร์วินฉันไปเจออะไรเนี่ยจะพาไปกินตับหรือเปล่าเนี่ยไอ้เก๊เปิดได้เอามีกุญแจด้วย เชี่ยหลอนเลย <laughs> หลอนผีมันจะกินตับฉัน อ๋อเปิดประตูได้ด้วยเว้ย นี่ master bedroom ห้องคุณแม่แล้วมั้ง เหมือนจะมีกุญแจนะครับ สีเงินเงินนะครับ อีกอันหนึ่งเหมือนกัน กุญแจเหล็กนะครับ กุญแจหนึ่งอันที่ได้มา กุญแจหนึ่งอันที่ได้มา อ๋อห้องนี้นี่เองครับ โอ้ยห้องมืด น่าจะเป็นห้องทำงานคุณพ่อนะครับ อันนี้ อาหาของต่อไป อ๋อกุญแจอีกแล้วเหรอบวกกับมีดโกนอีกแล้วเหรอ ในบ้านนี่ขยันโกนกันจังเลยอ่ะ ทำไมต้องมีมีดโกนในห้องทำงานด้วยเอามาทำอะไรอ่ะ ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ แล้วก็ เข็มนาฬิกาครับ clock hand โอเค เข็มนาฬิกาเหรอ เอาไปทำอะไรวะกุญแจกุญแจกุญแจคงเอากุญแจมาใช้ก่อนเหรอมั้ง โอเคห้องนี้ครับ เปิดเข้ามาปั๊บ อันนี้น่าจะเป็นห้องทำงานคุณแม่นะครับ เมื่อกี้ห้องทำงานคุณพ่อ คุณแม่น่าจะเย็บปักถักร้อยแล้วก็รีดผ้าแถวนี้นะครับ กุญแจอีกแล้วเหรอบ้านนี้ทำไมกุญแจกระจัดกระจายหมดเลยครับตกลงเป็นเกม puzzle จริงปะเนี่ย ยังไม่เจอปริศนาอะไรมากมายเลยครับ อ๋อ unlock นะครับ ต้องการใช้โค้ด งั้นเริ่ม get ละ ต่อไปกุญแจที่สุดท้าย เอาไปใช้ห้องไหนดีนะ อ๋อโอเค ห้องน้ำครับ ห้องน้ำมีส้วมอยู่ตรงนี้ ตรงนั้นมีสบู่กับ <laughs> ขันอันน่ารักมานะครับเดี๋ยวให้ขันลอยขึ้นมาก่อนแล้วกันนะครับ เก็ตละ อ๋อเวลาเจอ puzzle ต้องพยายามจิ้มจิ้มด้วยเนาะ โอเครอน้ำเต็มก่อนแล้วกัน ห้องน้ำมองก็รู้ว่าแต่แถวบ้านเราเนี่ยแหละครับ Asian <laughs> ไม่ใช่เอเชียเขาไม่ใช้กันนะครับทรงนี้4แล้วก็ส้วมแบบอันนี้นะครับแบบที่ว่าไม่มีที่ให้กดใช่ไหมหรือว่ามีอาจจะแบบต้องเอื้อมเอื้อม <laughs> ต้องเอื้อมเอื้อมนะครับ สุดตัวนั่งให้สุดตักขัน <laughs> มาลาดอ๋อจริงจังการเล่นเกมในแถวแถวภูมิภาคบ้านเราเนี่ยมันบันเทิงนะครับ มันแบบมัน relate นะครับมันทำให้เราได้เข้าใจนะครับว่าแถวบ้านเราก็เป็นกันแบบนี้แหละ โอ้ อ๋อโค้ด5ตัว เรามีโค้ดอยู่แล้วทั้งสิ้น632อันล่างสุดเป็น4โอเค632อันล่างสุดเป็น4ลองดูก่อนนะครับ6 3 2อันล่างสุดเป็น4 <laughs> ไม่รู้ว่าทำถูกไหมนะครับแต่ว่าได้ละ อุ้ยนาเนีย ในตู้มีห้องลับมืดจัดเลยว่าตรงนี้จะมีผีไหมเนี่ย โอเค โอ้ห้องลับ นี่มาห้องใต้ดินบ้านเยเกอร์นี่นะ <laughs> โอเคมีตุ่มใส่น้ำมีนาฬิกาไม่มีเข็มป่ะน่ะ เลือกตั้งเวลากด enter เพื่อ set alarm เบาะแสยังไม่ครบครับ โอเค ต้องหาเรื่องตรงนี้ให้เจอก่อนสินะเข็มนาฬิกาเหรอคือถ้าเกิดลองอ่านดูไดอารี่นะครับในห้องครัวมันจะมีเวลาเขียนไว้นะครับผมเป็นบันทึกของเจนนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะครับรู้แค่ว่าผีก็ชื่อเจนเหมือนกันนะครับตามนั้นไปมีเวลาเที่ยงคืน30นาทีเวลาบ่าย 3:46 นาทีแล้วก็เวลา 4 โมงเย็น35 นาทีแล้วก็บันทึกก็ว่างเปล่าเดี๋ยวลองเอาเวลา3ส่วนนี้ไปลองใส่ดูก่อนนะครับว่าคืออะไรกันแน่ เวลาที่เอามานะครับผมจะมีอยู่3ตัว3เวลาเที่ยงคืน30นาที เที่ยงคืน30เซต กุญแจที่ไม่รู้เป็นอะไร ออกหลังบ้าน อุ้ยเกมมันกว้างกว่าที่คิดนะครับเนี่ย บ้านรวยนี่มีประตูรั้ว2ชั้นด้วย โอเคงั้นนอกบ้านมีอะไรผิวปากเรียกผีได้ไหมอ่ะ ผิวไม่ได้ด้วย ต้องไปไหนอ๋อต้องออกประตูหน้าบ้านแบบนี้เลยเหรอ ยังไม่รู้สึกว่าในบ้านยังเคลียร์ puzzle ครบนะครับเหมือนยังตกหล่นอยู่เลยอ่ะ หยิบได้ไหมอ่ะ อ๋อได้แล้วครับกด equip ออกไปหน้าบ้านแล้วก็วิ่งไปยาวๆ หวังว่า demo จะไม่รีบตัดจบนะครับ เสียงอะไรวะเสียงว่ามีคนวิ่งตามหลังนะครับ โอ้โหทางเข้าบ้านโคตรทุรกันดารเสียงเหยียบดินอีก sound effect บางทีก็ทำดีเกินไป ลงนี่เหรอ โอ้ทุรกันดารจัด cutscene แล้วครับ เตรียมวิ่งครับ เตรียมวิ่ง ไม่นะไททัน ไททันมาแล้ว วิ่ง ขอหันไปดูหน่อยได้ไหมว่าตัวก็ไม่ใหญ่ขนาดนี้นาทำไมในฝันตัวอย่างใหญ่เลยอะ บ้านะ ดูสิมันกำลังมาแล้ว <laughs> ไททันอินโดเดินสี่ขาไม่ โอ้มันวิ่งตามเราไม่ทันเลยอะ ไม่ เจนมาช่วยผมหน่อย นึกว่าเจนจะโผล่มาอย่าทำร้ายเขา <laughs> ด้วยเสียงกระเส่ามีไหม จบไม่จบจบแล้วเหรอถือว่าโดยรวมคอนเซปต์น่าสนใจนะครับมากๆนะครับแต่ก็ยังแปลกๆนิดหน่อยอยู่ดีนะครับกับเสียงพากย์ของเจน <laughs> และที่สำคัญเขาบอกไว้ว่าเรานะครับผมจะมีน้องสาวเป็นผู้ช่วยบวกกับแมงมุมสัตว์เลี้ยงนะครับเนี่ยตอนนี้ไม่มีเลยครับเราคนเดียวที่คุยกับผีนะครับผมที่เหมือนผีอยากจะกินเราไว้ก็ไม่รู้สิก็นั่นแหละครับ <laughs> เวลาเอาเกม demo มาเล่นนะครับมันชอบตัดจบนะครับในจังหวะที่ควรจะไปต่อได้นะครับเพื่อให้เราไปซื้อเกมนะครับผมแต่ก็นับว่าดีครับไม่เป็นไรครับและนี่คือ Who is He Let Me Out นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ได้แย่เลยครับไม่ได้แย่เลยครับแต่รอดูตอนเกมเต็มมาก่อนนะครับว่าฟังก์ชันที่เขาพูดเนี่ยมันจะมาครบจริงหรือเปล่าเรื่องแมงมุมผู้ช่วยเรื่องน้องสาวเรื่องผีเจนที่จะมาช่วยเราเนี่ยมันควรจะเป็นยังไงกันแน่อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับรอเกมเต็มมาแล้วค่อยว่ากันใครดูจบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า